สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ Pick a Card เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ เป็นตอนที่ 29 แล้วนั่นเอง วิธีการเลือกเว็บแรกชอบกองไหนสำหรับไหนที่เตรียมมาให้ก็ได้นะคะ กองที่ 1 2 1 9 กองที่ 2 2 2 1 และกองที่ 3 2 2 3 นะคะ ถ้าเลือกได้แล้วเราไปเริ่มกองที่ 1 เลยค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่ 1 นะคะ 219 เดี๋ยวมาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ ให้กับช่องในคลิปนี้ด้วยนะคะ คุณได้ไพ่ Empress The Hermit นะคะ 9 ถ้วยนะคะ และ Nine of Wands นะ ช่วงนี้เหมือนไพ่อยากจะบอกว่าให้คุณรักตัวเองโฟกัสที่ตัวเองอะไรก็ตามนะคะ ให้อยู่กับตัวเองไปเลย เอาแต่เรื่องของเราเองจริงจังกับตัวเองไปนะคะ ถ้าคุณดีลกับความรักหรือคนที่คุณนึกถึงอยู่นะ ถ้าถึงเวลาเนี่ยเขาจะเข้ามาเอง ตอนนี้เขาก็ยังอยากอยู่กับตัวเองนะคะ มันเหมือนกับคุณเนี่ยอาจจะต้องเกิดเหตุการณ์หรือเจอเหตุการณ์ที่ต้องเป็นช่วง separation เขาหายไปคุณหายไป คุณก็หายเขาก็แยกย้ายเหมือนคล้ายๆว่าแยกย้ายกันไปต่างคนต่างไปทำหน้าที่ตัวเองก่อนละกันเนาะ แล้วเดี๋ยวถึงเวลาเนี่ย เพราะมันเหมือนไพ่ขึ้นแบบว่าคุณจะต้องใช้เวลาของตัวเองให้เต็มที่นะคะ เดี๋ยวถึงเวลาก็เหมือนกับปล่อยเขาไปก่อนอะ ปล่อยเขาไปใช้ชีวิตของเขาให้เต็มที่ในรูปแบบของเขา เราจะไม่ง้อ เราจะไม่ตื้อ เราจะไม่รอแล้วนะคะ แล้วก็คุณก็ต้องมีความสุขกับตัวเองด้วยนะ เพราะไพ่ก็ขึ้นชัดเจนนะว่า แล้วคุณได้เลข 219 ลงท้ายด้วยเลข 9 แรงมากนะ ก็เหมือนกับประมาณว่าให้ช่วงนี้คุณอยู่กับตัวเองไปเลยนะคะ คุณอยู่กับตัวเอง คุณรักตัวเอง คุณใส่ใจตัวเอง คุณดูแลตัวเอง มีความสุขกับตัวเองไปซะ ไม่ต้องสนใจอะไร เดี๋ยวถึงเวลาเนี่ย เดี๋ยวคนคนนี้เขาจะเข้ามาอย่างชัดเจน มันเหมือนกับคนที่คุณดิวอยู่อ่ะ จะต้องแยกกันไปก่อน จากกันไปก่อน ห่างกันไปก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวถึงเวลาเนี่ย เดี๋ยวมันจะมีเหตุให้ เขาเนี่ยกลับเข้ามาในชีวิตคุณเอง ตอนที่เขาพร้อม โดยที่คุณไม่ต้องไปสนใจหรือพยายามจะให้กำลังใจหรือคอยบอกปล่อยเขาไปเลย เดี๋ยวถึงเวลาถ้าเขาพร้อมเขาจะเป็นฝ่าย take action เอง เขาจะกลับเข้ามาเอง แต่ตอนนี้สิ่งสำคัญคือคุณต้องอยู่ให้ได้ด้วยตัวเอง เพราะไพ่ The Empress ในสำรับทั่วไปเนี่ยจะเป็นการนั่งเก้าอี้เหมือนเรานั่งเฉยๆทำหน้าที่ของเราไปไม่สนใจอะไรในเรื่องของคนอื่นนะคะ เราจะเหมือนกับเห็นแก่ตัวเราเริ่มโฟกัสที่ตัวเองมากขึ้น ทำตามใจเราทำตามตัวเราเอง ไพ่9ถ้วยทำให้แอนเห็นเหมือนกับเตรียมพร้อมอะถ้าเราอยากจะมีความรักเราอยากจะสร้างครอบครัวใช่ไหมเราเตรียมตัวเองให้พร้อมเลย เตรียมร่างกาย เตรียมจิตใจ เตรียมทุกอย่างให้พร้อมดูแลตัวเองให้ดีพร้อมกับตรงนั้น แล้วเมื่อไหร่ที่เราเชื่อในปาฏิหาริย์นะคะ หรือเชื่อในโชคชะตาว่าถ้าฉันทำตัวฉันดี ตัวฉันให้พร้อมแล้วเนี่ย เดี๋ยวถึงเวลาเบื้องบนก็จะส่งโอกาสจะเปิดประตูเปิดทางให้กับเรานะคะ แล้วยังไงก็ตามนะเพิ่งมาเห็นนะ อันนี้เป็นเลข3เลข9ใช่ไหม39นะ อาจจะเป็นอายุใครหรือเปล่า39 40ประมาณเนี้ย หรือว่าเขาอาจจะมีอายุเยอะมากกว่าคุณนะคะ หรือคุณและเขาเนี่ยก็อายุเยอะกันทั้งคู่แล้วมันจะได้หรอ เพราะมันมีแบบ39 49อะไรแนวนี้ด้วยนะคะ39 40นะคะ49 50อะไรเงี้ยได้หมดนะคะ อายุไม่สำคัญนะ คุณอาจจะมีอายุห่างกับคุณกับเขาอายุอาจจะห่างกันตั้งแต่3 ถึง 9 ปีได้หมดเลยนะคะ หรือจะ10 ปี 15 ปีก็ยังได้นะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ไอ้ตัวเลือกของคุณอ่ะ20 219ใช่ไหม2บวก1ก็เป็น3แล้วก็เลข9ใช่ไหมนี่ก็39ทำไมมันเลข3939แรงมากเลยนะ ลองดูนะคะว่าคุณช่วงนี้ถ้าเห็นเลขบ่อยๆอ่ะก็ให้โฟกัสที่ตัวเองก่อน อย่าเพิ่งไปสนใจอะไร อะไรจะเกิดให้มันเกิดนะ ให้มันเกิดในรูปแบบที่มันจะเกิดเองนะคะ เนี่ยคุณได้ไพ่ flow ให้มัน flow นะคะ ให้สถานการณ์อ่ะมัน flow ของมันเอง คุณอย่าไปฝืน ถ้าเขาบอกว่ายังไม่พร้อมคุณก็ปล่อยไปเลย แล้วลองดูสิ บางครั้งคุณต้องดูตัวเองก่อนนะว่าเราพร้อมหรือยัง บางทีเราอ่ะไม่พร้อมแต่เราชอบคิดว่าเราพร้อมนะ บางคนอยากจะสร้างครอบครัวอยากจะมีลูกเงี้ย แต่เรายังไม่พร้อมเลย อะไรเงี้ย พร้อมกับการที่จะจริงจังในเรื่องของตัวเอง เรามัวแต่โฟกัสเขา โฟกัสแต่คนอื่น โฟกัสแต่สิ่งรอบด้านอะไรเงี้ย ก็ถึงเวลาที่คุณจะต้องมาดูแลตัวเองจริงจัง แล้วโฟกัสที่ตัวเองจริงจัง แต่เหมือนกองที่1เนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะพยายามจะส่งสารมาให้คุณเนี่ยโฟกัสที่ตัวเองเป็นหลัก เตรียมตัวเองให้พร้อม เดี๋ยวสถานการณ์ต่างๆ มันจะพร้อมตามมาเองนะคะ Spirit had a plan นะคะ โชคชะตาเลข35ด้วยนะ โชคชะตาเนี่ย เตรียมแผนไว้แล้ว วางแผนไว้แล้วนะคะ เป็นแผนการที่คุณคิดไม่ถึงหน้าที่ของคุณก็คือตอนนี้อยู่กับตัวเองโฟกัสที่ตัวเองเนี่ยมีคำว่า surrender release ปล่อยทุกอย่างนะคะ ปล่อยทุกอย่างเกี่ยวกับเขาคนนั้น ปล่อยทุกอย่างเกี่ยวกับสถานการณ์ว่าจะใช่เหรอ จะยังไง ปล่อยไปให้หมด แล้วอยู่กับตัวเอง มีความสุขกับตัวเองให้ได้ก่อนนะคะ เคลียร์ตัวเองให้ได้ แล้วเดี๋ยวสิ่งศักดิ์สิทธิ์โชคชะตาจะส่งแผนการหรือส่งแผนที่เขาเตรียมไว้แล้วมาให้กับคุณเหมือนสถานการณ์มันจะเกิดขึ้นเองโดยที่คุณไม่ทันคิดหรือตั้งตัวนั่นเองนะคะ คุณได้ไพ่จบด้วยความสุขอ่ะ9ถ้วยก็เด่นแล้วนะ คุณต้องมีความสุขจริงๆอ่ะ ตอนนี้ให้คุณหาอะไรทำก็ได้ที่เรียกเสียงหัวเราะคุณกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ทำให้คุณมีความสุข ทำให้คุณยิ้มได้ ทำให้คุณ enjoy กับชีวิตในแต่ละวันนะคะ อยู่กับปัจจุบันด้วยนะ อย่าเพิ่งไปอยู่ในอดีต อย่าเพิ่งไปอยู่กับอนาคตนะคะ อยู่กับปัจจุบันทำให้มีความสุขเนี่ยแหละ เดี๋ยวอนาคตอ่ะ โชคชะตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์วางแผนไว้แล้วว่าจะให้คุณเนี่ย ไปเจอยังไง ไปรูปแบบไหนอะไรยังไงเนี่ย ทุกอย่างมันถูกเตรียมมาหมดแล้วค่ะ คุณไม่ต้องห่วง แต่ตอนนี้ทำได้หรือเปล่า ให้ตัวเองมีความสุขเนี่ย อยู่กับตัวเองอย่างมีความสุขทำได้หรือเปล่า เพราะคุณก็ได้ไพ่ The Hermit ด้วยไง ต้องโฟกัสที่ตัวเองแบบ จริงจังนะ เต็มที่เลยนะ 90% เนี่ยต้องให้ตัวเองแล้วค่ะ มากจะเต็มร้อยอยู่แล้ว <laughs> นะคะ ประมาณนี้นะ เป็นกำลังใจให้นะคะ สำหรับใครที่เลือกกองที่1 ทำแบบนี้ได้แล้วเดี๋ยวความรักนะคะ คู่รักของคุณจะเข้ามาแน่นอน คุณมีความสุขมากเท่าไหร่นะคะ มันจะยิ่งดึงดูดความรักที่ดีนะคะ แล้วมันก็จะส่งความสุขความรู้สึกที่ดีไปให้เขาฝ่ายนู้นด้วย แล้วเขาก็จะกล้า take action เขาก็จะกล้าที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ ประมาณนี้ ก็เป็นการอ่าน general โดยรวมแนะนำมาดูส่วนตัวได้ที่ v.star999 จะชัวร์กว่าชัดเจนกว่า และเป็นของคุณโดยตรงมันก็จะแม่นยำกว่านะคะ ถามได้ทุกเรื่องเลยนะคะ ไม่ซีเรียสเนาะ แล้วก็อยู่ใน มีช่องทางเดียวนะคะ อยู่ใต้คลิปนะคะ ก็ลองทักมาดูได้นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกองที่2กันเลยค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่2นะคะ221 เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณตอนที่ 29 แล้วนั่นเองนะคะ ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้คลิปนี้ด้วยนะคะ โอ้ไพ่ขึ้นความรักอ่ะ ความรัก <laughs> ไพ่ถ้วย <laughs> ไพ่ถ้วยแล้วก็ไพ่ The World นะคะ ทั้งนั้นเลยนะ ความรักนะในนี้มีอะไรเนี่ย June นะคะ 22 21 20 21 20 21 22นะคะ มันเขียนว่าวันอาทิตย์ด้วยนะ มีวันอาทิตย์เดือนมิถุนายนนะคะ แสดงว่าอีกไม่นานหรือเปล่า เพราะคลิปนี้ก็ถูกอัดในพฤษภาอยู่นะ ก็อาจจะอีกเดือน 2 เดือนหรือเปล่า มีโอกาสที่คุณจะได้เจอกับความรักแล้วนะ เหมือนไพ่อยากจะบอกว่าให้คุณมั่นใจและศรัทธาในเรื่องของความรักไว้นะ เพราะว่าคุณอาจจะดีลกับคนทางไกล คนต่างชาติ หรือว่าอยากจะบอกว่าคู่ของคุณอ่ะ ใครที่โสดสนิทแล้วไม่รู้ว่าคู่เป็นใครเนี่ย คุณมีคู่ คุณมีรักแท้ เขาจะเข้ามาช้านะ เขาเป็นคนทางไกลนะคะ เป็นคนทางไกลมากนะ คนต่างประเทศ คนทางไกลจริงๆเนี่ย 2ใบนี้ก็คือทั้งเรือ ทั้งน้ำ ทั้งสารพัดเลย เป็นคนที่แบบคนละวัฒนธรรม คนละศาสนา คนละไลฟ์สไตล์ คนละแบบก็เลย ก็ยังได้นะคะ เพราะคุณได้ไพ่เหมือนออกแนว2ถ้วย ออกแนว Twin Flame นิดหนึ่งนะคะ ความแตกต่างเยอะ แล้วคุณก็อาจจะยังไม่ชัวร์ว่าเป็นเขาหรือเปล่า เขาก็ยังอาจจะยังไม่ชัวร์ว่าเป็นคุณหรือเปล่า หรือจะใช่คุณไหม หรือเป็นใคร แต่ที่รู้ๆว่าถ้าแม่นึกถึง Fairy Tale นะคะ ในกองนี้ว่าสุดท้ายเนี่ยเขาจะออกตามหาคุณจนเจอนะคะ สุดท้ายคุณก็จะตามหากันและกันจนเจอ เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่อยากจะบอกว่าอดทนนะคะ เชื่อมั่นในปาฏิหาริย์ คุณมีความรักนะคะ แล้วคุณจะได้เจอกับความรักนะคะ ในถ้วยนี้มีพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวด้วย คุณเหมือนเป็นครึ่งของกันและกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวถึงเวลาคุณจะออกตามหากันจนเจอ แต่ถ้ายังไม่ใช่เวลาคุณออกตามหาฝ่ายเดียวจะไม่เจอนะคะ เพราะฉะนั้นต้องรอให้มันพร้อมทั้งคู่ แล้วคุณจะเจอกันเอง ส่วนใครที่โสดนานๆ แล้วรู้สึกหมดหวังท้อแท้กับชีวิต รู้สึกว่าฉันเหนื่อย สงสัยฉันจะต้องอยู่กับตัวเองไปจนวันตายอะไรอย่างเงี้ย คุณเลิกคิดอย่างนั้นนะ เพราะว่าคุณมีคู่เดี๋ยวถึงเวลารอให้เขาแบบพร้อมด้วยนะคะ คุณต้องพร้อมด้วย แล้วเขาก็ต้องพร้อมด้วย แล้วคุณทั้งคู่จะได้มาเจอกัน วันนั้นคุณจะมีความสุขนะคะ คุณจะได้เจอคนที่ดีเสมอศีล เป็นรักแท้ของคุณ เป็นคู่แท้ของคุณที่คุณและเขาจะเข้ากันได้ดีที่สุด ไม่มีใครเข้ากับเขาได้ และไม่มีใครเข้ากับคุณได้ดีเท่าเขาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมั่นใจซะ เพราะว่าคุณได้ไพ่เริ่มต้นด้วย2คนเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็2คนที่เป็นผู้หญิงผู้ชายเป็นเด็กนะ มันเหมือนกับว่าไม่ว่ายังไงก็ตามนะคะ อาจจะเป็นคนที่คุณรู้จักอยู่แล้ว คนที่คุณกำลังคิดถึงนึกถึง หรือคนในอดีตที่จะต้องวนกลับมานะคะ ในอดีตก็หมายถึงว่าตอนสมัยเด็กเคยเป็นเพื่อนกันแต่ไม่เคยคบกัน หรือรู้จักกันมานานทั้งที่ทำงานเก่า หรือที่เคยเรียนด้วยกันร่วมมา เคยเรียนด้วยกันมาก่อน หรืออาจจะเป็นคนเก่าที่คุณไม่ได้สมหวังแล้วคุณปล่อยไป หรือคนชอบเก่าที่คุณปล่อยไปอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะคะ หรืออาจจะเป็นคนรักเก่าก็ยังได้ แต่ถ้าคุณไม่ต้องการก็ไม่ต้องสนใจนะคะ ปล่อยให้สถานการณ์มันเกิดขึ้นนะ เพราะว่าในเนี้ยเป็นไพ่หน้าเด็กนะคะ เหมือนกับคุณอาจจะต้องมาเหมือนดวงของคุณน่ะถูกสร้างให้มีความรัก แต่มันเป็นอะไรที่ช้ามาก ช้าแล้วมันเป็นความ แต่ว่าพอมันช้าเนี่ยมันจะเป็นความรักที่ดี ดีมากๆ จนคุณจะรู้สึกแบบถ้าคุณได้เจอกับเขาได้อยู่กับเขาเนี่ย คุณจะสบายใจปลอดภัยแล้วเชื่อใจได้ โดยที่คุณไม่เคยเชื่อใจใครมาก่อนได้ขนาดนี้นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนแบบอดทนนะ อย่าเพิ่งท้อแท้ในเรื่องความรักนะคะคำว่า possibility อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ แต่ความคิดของคุณ mindset ของคุณก็ต้องอยู่ในพลังงานที่บวกที่ดีด้วยนะ เพราะว่ายิ่งคุณอยู่ในพลังงานที่บวกนะคะ ความเป็นไปได้เกิดขึ้นได้หมด ถ้าคุณจะทางไกล ถ้าคุณจะเขาจะสูงกว่าคุณ ตำแหน่งดีกว่าคุณ มีพลังมากกว่าคุณ อะไรก็ว่าไปเนาะ เหมือนเขาเป็นคนรวย คุณเป็นคนจน อะไรก็เกิดขึ้นได้ ถ้าคุณคิดว่ามันเกิดขึ้นได้ มันก็เกิดขึ้นได้นะคะ เพราะว่าทำให้แอนนึกถึงเลยคนในอดีตชาติอะ ถ้าชาติที่แล้วเราเคยเจอกัน เราก็บางทีสงสัย เอ๊ะ ชาตินี้เขามาเกิดหรือยัง ชาตินี้เราจะได้เจอกันอีกไหมเนี่ย ถ้าคุณเชื่อในความเป็นไปได้ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ เพราะว่าสิ่งเดียวที่คุณควรจะโฟกัสก็คือความรู้สึกและความคิดของคุณนะ ความรู้สึกคุณต้องดีนะคะ รักตัวเองเข้าไว้ แล้วก็ความคิดคุณก็คือให้มัน unlimit ไว้เลยว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ เมื่อถึงเวลาอะไรก็เกิดขึ้นได้แน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เลือกกองที่2นะคะ ความรักจะเข้ามาทิศทางของคุณ แต่คุณต้องเชื่อด้วยนะว่าความรักนั้นน่ะมีอยู่จริง แล้วคุณจะได้เจอนะคะ อย่าไปคิดลบ อย่าไปน้อยใจกับมันนะ ประมาณนี้เลย คุณได้ไพ่เลข 56 นะคะ Make your dream real สิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณฝันนะคะ คนที่คุณกำลังนึกคิดถึงอยู่หรือเปล่านะ มันคือความจริงนะคะ มันก็หรือว่าเรียกว่ามันกำลังจะเป็นความจริงหรือเปล่านะคะ คุณได้ไพ่ possible แล้วก็ dream real นะคะ ก็เหมือนกับประมาณว่า มันจะเกิดขึ้นจากความฝันมันจะเกิดขึ้นในความเป็นจริงแล้วนะคะ คือสิ่งที่คุณเคยปรารถนาเคยเชื่อมาหลายเดือนหลายปีเนี่ย มันใกล้จะเข้ามา มันใกล้จะเกิดขึ้นกับคุณ มันใกล้ที่จะเป็นจริงกับคุณแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อยากจะให้กองเนี้ยอดทนนิดหนึ่งนะ อย่าเพิ่งไปคิดลบ อย่าเพิ่งท้อแท้น้อยใจหรือหมดหวังในความรัก เข้าใจนะบางทีเราไม่อยากจะมีแล้ว เราไม่อยากจะสนใจแล้ว แต่ก็อย่าไปคิดลบกับมันให้ปล่อยให้นิ่งไปเลยจะดีที่สุดค่ะ เพราะว่าคนที่คุณนึกถึงอยู่ ดีลอยู่ หรือคิดถึงอยู่เนี่ย มันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นในความเป็นจริง มันมีโอกาสที่จากความคิดจะสู่ความเป็นจริงได้ในอีกไม่นานนะคะ Impatient นะคะ อย่าใจร้อนนะ ต้องอดทนนะ ต้องใจเย็น อย่ารีบ อย่าเร่งสถานการณ์นะคะ คุณต้องเหมือนกับช่วงนี้ทำให้แอนเห็นเลยว่า เชื่อในความเป็นไปได้ เชื่อว่าอะไรก็ตามที่คุณคิดมันจะเกิดขึ้น เชื่อว่าสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ แล้วก็ใจเย็น อดทนนะคะ เมื่อไหร่ที่คุณใจร้อนมันจะไม่เกิดขึ้นนะคะ เพราะมันต้องอยู่ในพลังงานที่ดี พลังงานที่ดี พลังงานที่นิ่ง พลังงานที่สบายใจ ที่ชิล ที่รีแลกซ์นะคะ ต้องอยู่ในโหมดนี้ให้ได้ แล้วเดี๋ยวมันจะเกิดขึ้น ถ้าคุณยิ่งใจร้อนพยายามจะเข้าหาเอง พยายามจะทำให้มันเกิดขึ้นเองเนี่ย มันจะไม่เกิดนะคะ มันเหมือนกับคุณเนี่ย เหมือนปีนขึ้นไปจะคว้าพระจันทร์เนี่ย มันทำไม่ได้นะคะ แล้วอันนี้ก็มีพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวน่ะ มันเหมือนต้องแบบ เนี่ย มันจะต้องถูกส่งมอบให้กับคุณ ไม่ใช่คุณไปพยายามที่จะหยิบมันมานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของโชคชะตาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เพราะฉะนั้นไพ่อยากจะบอกกับคุณนะว่าคิดดี คิดบวกนะคะ เชื่อว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้แค่นี้พอ ใจเย็นอดทนอย่าใจร้อนนะคะ แล้วทุกอย่างจะมาเมื่อถึงเวลาของมัน แล้วมันจะเกิดขึ้นให้กับคุณในความเป็นจริง ไม่ว่าอะไรก็ตามนะ มันเป็นไปได้หมดนะคะ possibility ก็คือได้หมดได้ทุกอย่างนะคะ ไม่มีอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้ มันเกิดขึ้นไม่ได้นะคะ และอย่างที่บอกนะ เริ่มต้นเลยว่าของคุณมันเหมือน fairy tale ถ้า fairy tale หลักๆที่แอนจะนึกถึงอาจจะชอบนึกถึงซินเดอเรลล่าเป็นหลักแบบว่าผู้หญิงบ้านๆกับเจ้าชายอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันก็แบบเกิดขึ้นได้นะสำหรับคุณน่ะ มันก็เหมือนกับว่าคนรวยกับคนจนหรือเขาแบบมีดีทุกอย่างเขาดูดีไปหมดแล้วคุณไม่ได้ดูดีเลย มันก็เกิดขึ้นได้นะคะ ลองมาดัดแปลงปรับเปลี่ยนดูนะ มันจะคล้ายๆว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ ถ้าคุณมีความเชื่อมากพอ แล้วก็เป็นตัวของตัวเองต่อไปนะคะ ประมาณนี้เป็นกำลังใจให้ค่ะ ก็เป็นการอ่าน general โดยรวมแนะนำมาดูส่วนตัวได้ที่ v.star99 จะชัวร์กว่าชัดเจนกว่า และเป็นดวงคุณโดยตรงจะแม่นยำกว่านะคะทำได้ทุกเรื่องเลยไม่ซีเรียสนะคะ การตัดสินใจ confirm ได้หมด แล้วก็ทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปมีช่องทางเดียวนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกองที่ 3 กันเลยค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่3นะคะเลข 223 มาดูกันนะว่าไพ่อยากจะบอกอะไร ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องในคลิปนี้ด้วยนะคะ คุณได้ไพ่3เหรียญ9เหรียญ The Tower แล้วก็วงล้อโชคชะตานะคะ เหมือนไพ่อยากจะบอกกับคุณว่าดวงการงานดวงการเงินของคุณกำลังจะเข้ามานะ ความโชคดีในด้านการงานการเงินนะคะกำลังจะเข้ามาทิศทางของคุณ อาจจะเป็นอะไรที่คุณไม่ทันตั้งตัวไม่ทันแบบ ไม่ทันคิดจริงๆอะแต่ว่าดวงคุณมันเด่นนะคะไพ่ก็อยากจะบอกว่าการงานการเงินของคุณจะดีขึ้นอย่าเพิ่งท้อแท้อย่าเพิ่งเสียใจอย่าเพิ่งคิดมากคิดลบนะ เพราะว่าบางครั้งอะกว่าที่สิ่งดีๆจะเข้ามาได้เนี่ยคุณอาจจะต้องเจอ The Tower ก่อนเจอการเปลี่ยนแปลงที่ดีหรือในสิ่งที่คุณต้องการนะคะบางครั้งคุณอาจจะเจอความผิดหวังความเสียใจโดนโกงโดนทำร้ายโดนเอาเปรียบสารพัดอย่างมันเป็นบทเรียนที่จะต้องเข้ามาในชีวิตคุณแต่ท้ายที่สุดเนี่ยเดี๋ยวโชคชะตาก็จะส่งดีๆหรือดึงให้คุณเนี่ยไปอยู่ในที่ที่ดีนะคะสำหรับแอนสำหรับใครบางคนเนี่ยแอนเห็นการเปลี่ยนแปลงนะตรงที่ว่าคุณอาจจะต้องไปหางานใหม่ก่อนหรือเปล่านะเหมือนถ้าคุณหางานใหม่หรืออะไรใหม่ๆเนี่ยหรือคิดจะเดินหน้าต่อไปค่ะมีโอกาสที่คุณจะได้ ไลฟ์สไตล์ชีวิตที่ดีขึ้นความมั่นคงนะคะการงานที่ดีการเงินที่มั่นคงขึ้นนะคะไลฟ์สไตล์ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปนะแต่ว่าโดยรวมเนี่ยที่แอนเห็นก็คือชีวิตคุณจะมีความสุขขึ้นมันจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นโดยเฉพาะเรื่องการงานการเงินเป็นหลักเลยนะคะการงานจะดีนะคะการเงินก็จะเข้ามานะคะถ้าใครคิดจะแบบลงทุนอะไรเพิ่มหรือขยายอะไรเงี้ยก็ได้นะเดี๋ยวมันจะทำให้คุณมีความมั่นคงแต่อย่ากลัวกับการเปลี่ยนแปลงหรืออย่าไปคิดมากกับการเปลี่ยนแปลงนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือคุณต้องตัดสินใจเองด้วยคุณต้องตัดสินใจ take action ก่อนทำก่อนนะคะแล้วโชคชะตาจะ support คุณจะช่วยคุณจะผลักดันคุณให้คุณไปสู่จากมีแค่3เหรียญไปถึง9เหรียญนี่ก็เยอะอยู่นะก็คืออะไรก็เกิดอะไรก็เข้ามาได้นะคะการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้แต่คุณต้อง กล้าที่จะตัดสินใจแล้วก็กล้าที่จะเชื่อความคิดความรู้สึกความต้องการของเรานะคะก่อน แต่การงานการเงินเนี่ยคุณมีดวงด้านนี้นะ บางคนก็อาจจะมีเรื่องของโชคลาภด้วยก็ได้นะ โชคลาภในการเสี่ยงทายอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยค่ะ หรืออาจจะมีโชคด้านการเงินอย่างเช่นบางที บางคนโชคด้านการเงินก็คือทำงานปุ๊บเหมือนเปิดร้านขายของปุ๊บโชคมา ในด้านการเงินก็คือจะทำให้คุณมีลูกค้าเข้ามาเยอะเยอะกว่าที่คุณคิดไว้อะไรอย่างเงี้ยทำให้คุณ make money ได้ไวมากเร็วมากอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ มันได้ทั้งสองแบบทั้งเสี่ยงโชคแล้วก็มาจากด้านการงานที่เราเปิดช่องทางไว้ให้เงินมันไหลเข้ามา มันก็จะไหลเข้ามาไม่หยุดไม่หยุดนะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะคะ trust นะคะ คุณต้องเชื่อนะ เชื่อในพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลนะคะ believe เชื่อนะคะ อันนี้ก็คือจบด้วยคำ believe you will fly <laughs> เชื่อว่าเราจะบินได้ <laughs> แอนทำให้แอนเห็นเลยว่าเชื่อว่าถึงเราไม่มีอะไรให้เชื่อเลยว่าเรามีทุกอย่าง เราไม่มีตอนนี้เราไม่มีงานที่มั่นคง เราการเงินเราไม่ดี เราไม่รู้จะไปทิศทางไหน เราไม่รู้จะทำยังไงใช่ไหม คุณตอนนี้ทำได้แค่เชื่อว่าเดี๋ยวดวงคุณจะดีขึ้น เดี๋ยวชีวิตคุณต้องดีขึ้น เดี๋ยวมันต้องมีอะไรดีๆเข้ามาให้กับคุณ เดี๋ยวคุณจะต้องมีงานที่มั่นคง เดี๋ยวคุณจะต้องมีไลฟ์สไตล์ที่ดีนะคะ อย่าไปโฟกัสถึงเรื่องเงินนะ ให้โฟกัสไปเลยว่าคุณเนี่ยจะเอาเงินนั้นไปทำอะไร ให้โฟกัสที่ตรงนั้นนะว่าฉันจะต้องมีความมั่นฉันต้องมีชีวิตที่ดี ฉันจะต้องได้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีกว่านี้ ฉันจะต้องแบบมีโอกาสไปเที่ยว ฉันต้องมีโอกาสได้ทำในสิ่งที่ฉันทำ ฉันจะต้องมีร้านเป็นของตัวเองอะไรก็ว่าไปค่ะ คิดไปนะ เพราะว่าไพ่บอกว่าให้จินตนาการแล้วก็ให้เชื่อว่ามันจะต้องมี moment นั้น มีวันนั้นแน่นอนนะคะ แล้วเดี๋ยวมันจะมีเพราะว่าคุณได้ไพ่โชคชะตา support นะคะ เมื่อไหร่ที่โชคชะตามาก็เหมือนกับเราจะมีคนเปย์ทิศทางให้ <laughs> เราจะมีคนเปย์ตรงนั้นให้เองนะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราดูไพ่ต่อเลข4นะ เลข4เนี่ยเป็นเลขจักรวาลด้วยนะ เป็นเลขแบบใหญ่เลยแหละ 4นะคะ แล้วก็ไพ่วงล้อโชคชะตาด้วยเนี่ย คือเดี๋ยวสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเปย์คุณเองนะคะ เดี๋ยวโชคชะตาจะเปย์จะเปิดทางให้คุณเองนะคะ ไม่ต้องสนใจคนอื่น ไม่ต้องพึ่งคนอื่น พึ่งตัวเองเลยนะคะ แล้วก็ be fearless and bold นะคะ ก็เหมือนกับคล้ายๆที่บอกว่าต้องกล้าที่จะตัดสินใจก่อน ต้องกล้าที่จะ take action บางครั้งบางคนรอโอกาสนานมากนะคะ รอให้โอกาสเปิดทางไม่ได้นะ คุณต้องกล้าที่จะ take action ก่อน กล้าที่จะลุยก่อน แล้วเดี๋ยวโชคชะตาจะ support คุณเอง เมื่อไหร่ที่คุณมีความเชื่อความกล้านั่นแหละค่ะ เมื่อนั้นแหละโชคชะตาถึงจะส่งสถานการณ์ด้านๆ หรือส่งสิ่งที่คุณต้องการมาช่วยเหลือคุณได้นะคะ ไม่ต้องห่วง ไม่ว่าคุณจะตัวคนเดียวหรือยังไงก็ตาม พอคุณเดินไปเรื่อยๆ เดี๋ยวคุณจะเริ่มเจอทางออก เจอได้เหมือนคุณจะได้รับความช่วยเหลือจากคนรอบด้าน หรือคนแปลกใหม่ หรือคนในวันข้างหน้า เหมือนบางคนถ้าไม่มีเพื่อนเนี่ย เดี๋ยวคุณก็จะได้เจอเพื่อนใหม่เองนะคะ ไม่ต้องห่วงนะ บางคนรู้สึกเหนื่อยกับที่ทำงานเหลือเกิน เดี๋ยวคุณก็จะได้เจอกับที่ทำงานใหม่ที่มีเพื่อนในรูปแบบใหม่ ไลฟ์สไตล์ใหม่ที่ดีกว่านั่นเองนะคะ Workaholic นะคะ เรื่องกองนี้เกี่ยวกับงานจริงๆแหละ เกี่ยวกับเงินเกี่ยวกับงานโดยตรงนะ จากที่คุณว่างงานหรือทำงานได้ไม่เต็มที่หรือยังโชว์ความสามารถของตัวเองได้ไม่เต็มที่นะ บางคนก็อยากจะออกมาทำอิสระหรือเปล่านะคะ เป็นงานของตัวเองไม่อยากจะทำงานประจำแล้วอะไรแล้วก็ต้องกล้าที่จะเสี่ยงกล้าที่จะทำเหมือนกันนะ เพราะว่าแอนเห็นเหมือนกับวาดภาพหรือเป็นงานศิลปะเป็นแนวอาชีพอิสระที่เราอยากจะทำของตัวเอง หรือบางคนอาจจะออกมาเปิดธุรกิจของตัวเอง หรือมาทำแบรนด์ของตัวเองอะไรเงี้ยนะคะทำในสิ่งที่ใจเรารักที่เราชอบก็ต้องกล้านะ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่คุณทำอ่ะจาก3เหรียญมา9เหรียญเนี่ยคุณอยู่รอดค่ะ แล้วก็คุณจะอยู่ได้ดีกว่าเดิมหลายเท่าด้วย เพราะโชคชะตาจะช่วยคุณแล้วนะ อันนี้คือบอกแล้วนะว่าเมื่อไหร่ที่คุณกล้า take action กล้าทำโชคชะตาจะทำให้คุณน่ะมีแต่รายได้ มีแต่เรื่องดีๆ มีแต่ความสำเร็จเข้ามานะคะ เพราะไพ่ workaholic เนี่ยคือคุณจะทำงานแทบไม่หยุดอะคือเหมือนคิดดูนะว่าเราจะทำงานได้หยุดแทบไม่ได้หยุดยังไง ถ้าออเดอร์มันไม่เข้าตลอด ออเดอร์มันจะเข้าเรื่อยๆเรื่อยๆจนคุณทำแทบไม่ทันน่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นหายห่วงได้เลยว่าฉันจะมีกินมีใช้มีที่อยู่มีที่อาศัยหรือเปล่า ฉันจะอยู่ได้ด้วยตัวเองหรือเปล่า ถ้าคุณกล้าที่จะทำกล้าที่จะเสี่ยงนะคะ ทำในสิ่งที่คุณรักทำตามใจของคุณแล้วคุณไม่กลัวอะไรนะ คุณลุยเลย เมื่อไหร่ที่คุณอยู่ในโหมดเนี้ยเดี๋ยวโชคชะตาจะช่วยคุณเอง เดี๋ยวสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยคุณเองทุกอย่างจะดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ อัพระดับจาก 30% เป็น 90% นะมันจะเต็มร้อยอยู่แล้วนะ คุณจะเหมือนจากแบบเหมือนทำให้อานึกถึงว่าอยู่จากบ้านอยากจะย้ายจากอพาร์ตเมนต์ไปอยู่บ้านหลังใหญ่อะไรอย่างนี้เลยอะคือจากอยู่อพาร์ตเมนต์รวมกับคนอื่น ก็จะไปได้แบบอยู่บ้านของเราเองเดี่ยวๆไม่ต้องไปติดกับใครแล้วอะไรเงี้ยนะคะไม่ใช่บ้านแฝดด้วยนะ จะเป็นบ้านเดี่ยวเลยนะ คือจะเล็กจะใหญ่ก็ว่าไปนะ แต่คุณจะได้ moment นั้นเลยแหละ ประมาณนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้ก็เป็นการอ่าน general โดยรวมนะคะ มาดูส่วนตัวเพื่อความชัดเจนความชัวร์เป็นดวงคุณโดยตรงก็จะแม่นยำกว่าเยอะเลยค่ะ ก็มาดูได้ที่ v.star999 นะคะ ถามได้ทุกเรื่องทุกอย่างการตัดสินใจ confirm ได้หมดเลยนะคะ ทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปมีช่องทางเดียวนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า